สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Music Me Unbox อีกครั้งนะครับ นี่วันนี้เรามีอะไรครับน้องแบงค์
เปียโนไฟฟ้ารุ่นใหม่ แต่เป็นรุ่นเดิมนะครับ ชื่อรุ่น เอ็น พี เค สิบ
อ่า มันใหม่ยังไงครับ เมื่อกี้บอกใหม่แล้วรุ่นเดิม
ใหม่ก็คือมีสีใหม่ครับ
อ๋อ
มีสีใหม่ออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีแดง
สีใหม่ สีแดงด้วย
สีแดงสวยสดเลยคราวก่อนที่รีวิวไปก็คือเป็นสีดำ
โห อ่าใช่ครับสำหรับใครที่อยากฟังเสียงนะครับ ลองดูในคลิปก่อนข้างบนนี้ได้เลยนะครับน้องแบงค์เล่นให้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เอ่อเปลี่ยนแค่เสียงหรือเปลี่ยนสีหรือยังไงอะไร
เปลี่ยนแค่สีเสียงไม่เปลี่ยน
อ๋อแต่เสียงเหมือนเดิม
เสียงเหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่เอ่อคลิปก่อนที่พี่ฟังนะ เสียงดีมากเลยนะ
ดีจริงครับดีจริงคน
เล่นดีเองเปล่า
คนเล่นก็ดีด้วย
<laughs> โอ้โหเฮ้ยชมเองกินเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาแกะ unbox ให้ชมกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็จะสวยแค่ไหนมาลุยกันเลยนะครับ ลุย
ไป
อันดับแรกนะครับที่เราจะเจอก็คือแหมกระดาษลังเพื่ออะไรไม่รู้เอาลงเลย และเช่นเคยนะครับที่เราจะเจอกันก็คือตัว manual อ่า
แมนนวล อืม
เช่นเดิมมันก็จะมีทั้งจีนและอังกฤษนะครับ ก็เป็น manual ที่ดูได้ง่ายเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ค่อยมีใครมีแถมมาให้นะ
ผ้าเช็ดแว่นใช่ไหมครับ
เออใช่เวลาฟาด บ้า อ่า นี่เป็นผ้าเช็ดแว่น เฮ้ย ผ้าเช็ดเปียโนนะครับ เขาก็ให้มาเหมือนกัน นี่ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลย
อืมสำหรับเช็ดคีย์นะครับทำความสะอาดหลังเล่นเสร็จก่อนเล่น
เออ เนาะดูดีมากเลยแล้วก็
เขาใส่ใจ
manual อ่า อันนี้เป็น manual นะครับเขา
อันนี้เป็นคู่มือแบบละเอียด
เออใช่ใช่ใช่เป็น
อันนี้เป็นแค่แผ่นฟังก์ชันเฉยๆเมื่อกี้
อ่า โอเค ก็ยังดีนะ มีวิธีให้เราดูได้ด้วย
โอเคต่อมา
โอเคเรามาดู
อะแดปเตอร์อยู่ไหน อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์ เอาเราคิดว่าก่อนอะแดปเตอร์เรายกเปียโนออกมาดีกว่า
โอเค
เพราะว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เออโอ้โห เอาวางนี่ก่อน
แวบ
ครับ ฝั่งอันนี้
การกระแทกมา
โอ้โห
แน่น
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะแกะอันนี้ก่อนเลย paddle โอ้พี่อยากให้ดูนี้มากเลย ชอบเลยพอจับ อ่ะ นี่คือ paddle แบงค์ลองจับ paddle โอ้โห
โอ้
รู้เลยใช่ไหม
ยางของเขาดีงานดีจริงครับ
เออโหแปลกใจยางอะไรคือมันมันมันแบงค์มองข้ามความเป็นเหล็กของมันได้ยังไงเนี่ยเนี่ยอ่ะลองฟังเสียงกันนะครับ เออ มันคือเหล็กเลยนะเนี่ยไปสนใจยางได้ไงนะ ถ้าเป็นอ่า paddle ของเปียโนทั่วไปมันจะเป็นพลาสติก
อืม พลาสติกทั้งแท่งเลย
เออมันจะเป็นพลาสติกแบบ
ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย
เออกิ๊กก๊อกมากเลยนะแต่อันเนี้ยตัวนี้เขาให้มาเป็นเหล็กนะครับของ
อืม
เอ็น พี เค สิบ นะครับทุกทุกสีให้มาเป็นเหล็กเหมือนกันค่อนข้างจะงานละเอียดและก็ดูดีมากเลย
อืม สมชื่อแบรนด์เขา
นะครับ อันนี้คงไม่มีอะไรมากเราก็ให้ดูกันแค่ว่ามันเป็นอะแดปเตอร์นะครับ <laughs> นี่เขาติดไว้ตรงนี้นะฮะก็เป็นอะแดปเตอร์ปกตินี่แหละที่ใช้กับตัวเปียโนนะครับให้มาเหมือนกัน
โอเค
นี่
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือเวลาไว้ลองกินข้าวมั้ง <laughs> อันนี้คืออะไรวะ
stand โน้ตครับ
stand โน้ตอ่าที่วางโน้ตปกติถ้าที่วางโน้ตเนี่ยเอาแบงค์ลองถอดสีดำมาเทียบกันดูปกติที่วางโน้ตเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ตัวนี้ให้มาเป็นสีแดงนี่ลองเทียบกันดู
ตามรุ่นเลย ตามสีตัวเครื่องเลย
นี่ นะครับเห็นไหมครับคือตัวสีดำให้มาสีดำสีแดงเราก็จะให้สีแดงเช่นเดียวกัน
เป็น matching headstock นะฮะ
อ่าเออเออใช่ใช่ใช่
อันนี้เรามาดูสีจริงกันของตัวเปียโนตัวนี้
อ่า
โอเค
พระเอกของเรา ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นเอ่อโลโก้ NUX นะครับ ที่อยู่ตรงหลังเครื่อง ซึ่งเป็นมาตรฐานของตัวนี้อยู่แล้วนะครับพอโลโก้ขาวตัดกับแดงโอ้โห สุดยอดทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะนี่ฝั่ง
สวย ชื่อรุ่นของเขาครับ
ใช่ครับ
เอ็น พี เค สิบ
อืม นะครับเราก็จะเห็นโลโก้ที่เป็นขาวกับแดงตัดกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งโอ้โหผมว่าสวยมากเลยมันให้ความรู้สึกเหมือนดุมากเลยนะเพราะว่าสีแดงที่เขาทำมาเนี่ยมันจะทำเป็นสีแดงเหมือนแบบเข้มๆนิดนึง
ไม่ใช่สีแดงแบบกิ๊กก๊อกแหววแหวว
อ่าใช่มันจะเหมือนกับเลือดหมูหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้ก็ยังคงความเป็นเหมือนกับ polish ใช่ไหม polish black อ่ามีความเงาสะท้อนสะท้อนปุ่มกดไม่เยอะมากพวก
อ่าอ่า
layout อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ
ครบ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นสีแดงรุ่นเดิมสีใหม่จากทาง NUX เอามาแกะให้ชมกันซึ่งเราก็อยากจะให้ชมในเรื่องของสีแหละเพราะเรื่องเรื่องเสียงเล่นไปหมดแล้ว
รีวิวเรียบร้อยแล้ว
นะครับใครอยากฟังเสียงเช่นเดิมครับเข้าไปฟังได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้เลยละเลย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  เลยนะครับก็มีรีวิวตัวของ เอ็น พี เค สิบ อยู่ทั้งรีวิวการใช้งานและก็รีวิวของเรื่องเสียงเช่นเดียวกันที่จะให้ฟังได้กันอย่างเต็มที่นะครับและตัวนี้เป็นตัวที่เริ่มต้นที่ราคาค่อนข้างดีมาก
คุ้มค่า
อ่าคุ้มค่ากับความสวยงามนะบางคนเขาจะแบบเขาเรียกไงสีดำอาจจะเบื่อแล้ว
สุดๆอืม
นะครับเจอสีแดงเข้าไปเนี่ยโอ้ เพราะว่าตัวสีแดงตัวนี้มันประกอบไปด้วยสามสีด้วยกันนะที่เราเห็นคือขาวดำแดง
ยังไง อ่าใช่
ใช่ไหมคือขาวดำแดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้ากัน
เห็นด้วยเห็นด้วยนี่เห็นด้วยและ เอ็น ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ New X ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัว
ใช่เข้ากันเป็นอย่างดี
ดีเลย
อย่างดี ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบในสีแดงนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า เอ็น ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ็น พี เค สิบ สีเรดตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องชอบกันแน่นอนนะครับ และสำหรับใครที่ชอบในการ unbox รีวิวหรือแนะนำการเล่นต่างๆ การใช้งานต่างๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง Music Me นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเราได้นะครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ เจ้า เอ็น พี เค สิบ ตัวนี้ สั่งซื้อและสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกมีช็อป ดอท คอม และรายละเอียดตรง
สำหรับวันนี้นะครับ ผมพีนะครับ
ผมแบงค์นะครับ
แล้วก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ